สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับนะ เข้าใหม่อีกแล้วครับผมรถโอ้โหสวยๆเลยครับผม คันนี้เป็น Honda CBR 500R นะครับ ปี 2020 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยครับผม รถสวยๆ สีดำนะครับ ของแต่งก็มีเล็กน้อยนะ มาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับผม นี่สวยๆเลยครับผมข้างหน้านะ ที่ปิดที่กระจกมานะครับคนของ H2C นะแต่งมาครับผมโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สวยๆเลย อันนี้ไม่มีขาดหม้อน้ำนะครับนะนี่แต่ยังสวยอยู่เลยนะคอท่อเขาใสๆเลยครับผมสวยๆเลย ยางยังเป็นยางเดิมจากโรงงานอยู่นะ ปี 2020 นะครับนะสวยๆเลยคันนี้นี่จานเบรกก็คือเลยเยอะครับนะ ผ้าเบรกเต็มเลยครับผมนี่ใสๆเลยครับนะแฟลง fairing อะไรก็มีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานนะ ไฟเลี้ยวเดิมจากโรงงานเลยครับผมนี่มือเบรกมือคลัตช์แต่งมานะครับสวยๆเลย ที่ปิดฝาน้ำมันบนก็แต่งมาเหมือนกันนะนี่ ของแต่งนะครับนี่ของแต่งสวยๆเลยครับผมมือเบรกมือคลัตช์ นี่สวยๆเลยกุญแจมีดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวผมทำให้อีกดอกหนึ่งนะ นี่ไม่ต้องกลัวนะครับผมเครื่องใสๆสวยๆนะนี่ ท่อแต่งมานะครับผมนะอาคาบบิกนะ สวยๆเลยนี่ข้างล่างก็ใสๆสวยๆเลยนะผมจะถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะนี่มีรอยนิดนิดหน่อยเนาะ นี่ มี รอยมีตำลงตำหนิตรงไหนก็ถ่ายให้ดูหมดนะครับนะไม่ต้องกลัว ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถดูผ่านคลิปได้เลยครับสวยๆนะรถนะนี่ ท่อเป็นสีดำเลยดูเลย ตรงนี้ลอกมาหน่อยนะตรงนี้ลอกนะ มันมีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะข้างหลังก็สวยๆใสๆเลยครับนะ นี่ CBR 500R นะครับนะจานบงจานเบรกหลังคือสวยๆใสๆครับเนี่ยใสๆเลย เนี่ย ยางยังใช้ได้นะดู ไม่น้อยด้วยนะครับคันนี้นะไม่แค่ 17,000 กว่าโลนะ นี่สวยๆเลย โซ่สเตอร์อะไรก็ใสๆสวยๆครับผมนะ นี่ข้างหลังก็มีรอยนิดๆหน่อยเนาะนี่ตรงนี้มีรอยนะ ถ่ายให้ดูหมดทุกซอกทุกมุมนะมีรอยตรงไหนก็ ให้ดูหมดเลย นี่ สีดำนะดูเลยครับผมไม่มีกระจกนะคันนี้นะแต่งเป็นที่ปิดกระจกมา Honda CBR 500R นะครับปี 2020 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะผ่อนถูกมากนะครับผมนะ หรือใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับนะอยู่สมุทรสาครเนาะสามารถเข้ามารถตัวจริงได้นะครับนะ ไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับนะ ราคาเงินสดยิ่งถูกนะ สวยๆแบบนี้เลยนะจะผ่อนก็ได้นะครับนะไม่ต้องกลัวนะ นี่ ถังถุงอะไรก็ใสๆสวยๆเลยครับนะนี่ รถสวยๆใสๆเลย เบาะสวยๆนะ เบาะสวยๆไม่ต้องกลัวเลย ก่อนส่งทุกคันผม service ให้เรียบร้อยนะไม่ต้องกลัวนะ service น้ำมันเครื่อง service ให้หมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องกลัวนะผม service ครบทุกอย่างแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่าง ไปถึงลูกค้าก็ใช้งานอย่างเดียวรับประกัน2 เดือนหรือ 1,000 กิโลอีกมีปัญหา service ให้ฟรีไม่ต้องกลัวนะครับซื้อจากร้านไปในช็อปอุ่นใจนะ ซื้อไปแล้วนะครับผมนะรถที่ร้านนะไปรู้ที่หลังว่ารถเคยล้นเคยชนมานี่นะเอามาคืนได้ไม่ต้องกลัวผมคืนตามจำนวนนะดู stopper อะไรก็สวยๆนะรถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่ต้องกลัวเลย นะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไปเลยนะครับผมนะตอนนี้สีแดงก็บ้างอยู่นะนี่มีสีแดงด้วยสีแดงเป็น โช้ค upside down นะเลือกได้ครับผมเป็นโช้คสีดำโช้ค upside down เลือกได้ไม่ต้องกลัวนะ สวยๆแบบนี้เลยครับผมนะเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ คันนี้ไมล์น้อยนะครับนะไมล์แค่ 17,000 กิโลเลย นี่ 17,000 กิโล ไมล์น้อยนะครับผมนะเครื่องโห สวยเลยอะคันนี้นะ ทุกซอกทุกมุมเลยมีของแต่งตรงไหนก็ผมถ่ายให้ดูหมดเลย มีท้ายสั้นแต่งมาด้วยนะนี่ท้ายสั้นแต่งมาไฟเลี้ยวแต่งอีกนี่สวยๆเลย ใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับ ร้านอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระราม 2นะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็เชิญเลย ไม่ว่าจะสดจะผ่อนหรือ มาทดลองขับได้ครับผมนะชอบยังไงไม่ชอบยังไงไม่ว่ากันนะครับผมนะเข้ามาดูได้ตัวจริงได้นะครับผมนะนี่ ผม service ให้ครบหมดทุกอย่างกรองอากาศเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างนะครับนะ เปลี่ยนใหม่ครบหมดทุกอย่างแล้วนี่รถสวยๆเลย อ่ะโอเคนะครับนะฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะ Honda CBR 500R นะครับปี 2020 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไว้ใต้คลิปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะรอติดตามกันได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ Honda CBR 500R นี่ ขอบคุณครับผม